อันนั้น หวัดดีครับผม วันนี้บรรยากาศฝนตกนะ สงขลาบ้านเรา เรามาจัดเมนูเด็ดอบอุ่นความร้อน อบอุ่นร่างกายกันนิดหน่อยครับ นี่เลย นี่โดกหัวข้อมันนะครับนะ โดกหัวข้อ เดี๋ยวเรามาต้มเล้ง ต้มเล้ง ต้มแซ่บ ต้มยำ คล้ายๆ กันหมดเลย คือว่าเราต้มในแบบฉบับของเรา พริกแห้งย่างนะ นี่คือว่าผมเอามาล้างนะ ล้างทำความสะอาด ถึงก็ต้มก่อนเลยครับ ต้มหนึ่งน้ำโดยที่เราไม่ต้องใส่อะไรเลย ต้มเพื่ออะไร เพื่อทิ้งน้ำครับ ต้มเอาน้ำทิ้งครับ เพราะว่าเราต้มได้แล้วกันนี่ ถึงเรามาล้างน้ำอีกรอบหนึ่งครับ ถึงเนี่ยรอบนี้เรามาต้มจริงครับกันนี่ มันจะทำให้น้ำซุปเรามันมีความใสนะครับนะ เพราะมันเป็นกระดูกหัวข้อ มันจะมีจำพวกเลือดไหลเยอะครับ เราก็เลยจำเป็นต้องต้มน้ำก่อนหนึ่งน้ำ ให้มันปรุงประมาณ 10 นาที 15 นาที ถึงเราเทน้ำออกครับ นี่มาเลย น้ำก็ปรุงเนี่ย เรามาทำมันเลยว่าน้ำก็ปรุงเนี่ย นี่เรากินกับปลาแห้ง มีปลาแห้งย่างนึงนี่ นี่พริกแห้งนี่ นี่พริกแห้งที่ว่าเราเสียบไม้ไว้ ถึงเดี๋ยวเราย่างถ่านครับ เราย่างถ่าน ถึงเอามาใส่ อันดับแรกใส่เกลือมาก่อนเลย ข่าแก่ ทุบน้อยๆ พอครับ ใส่ลงไป ถึงกาไคร้ ไคร้นี่เหมือนเดิมครับ สูตรเรา เราเอาหัวในออกแล้วนะ เราเอาแกนในออก ซึ่งฝานเป็นบ้องครับ หอมแดง หอมแดง นี่เราล้างทำความสะอาดหมดเลยครับ นี่รากผักชี รากผักชีใส่ความลงไปเลย หัวเทียม ติดเปลือกมั่ง ไม่ติดเปลือกมั่ง ก็คือเราล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะ ติดเปลือกมั่งมันจะหอมครับ แต่ว่าต้องล้างให้ดีนะครับ เพราะมันจะมีโมลาดำ ถึงอันนี้ เราสามารถใส่ไปได้เลยครับ เราแหลงครับ ตอนที่ว่าเราไม่ต้มทีนะ เราจะเห็นว่ามันเป็นโดกเปียครับ แต่ว่าพอเราต้มเสร็จแล้วเห็นไหมครับ นี่ มีเนื้อ มีเอ็น เป็นชิ้นส่วนที่หรอยมากครับ เป็นชิ้นส่วนที่หรอยมากๆ เลย นี่เราซื้อมาจากแม็คโครนะ เขาจะทำมาแบบนี้แล้ว โล 36 บาทเองครับ นี่ โล 36 บาท ใส่ไปเลยครับ นี่เรา พอเราลวกเทน้ำแล้ว ถึงเรามาล้างน้ำสะอาดใหม่อีกทีนะ ขัดๆ ถูๆ ให้ดีเลยครับ ถึงนี้เรามาต้มน้ำจริงกันนี่ รับรองโดกหลุด หลุดๆ เลยครับผม นี่แหละ เห็นไหมครับ เนื้อเพเห็นไหม เนื้อเพถึงมันมีทั้งเอ็น มีทั้งข้อ มีทั้ง มันหลายเท็กเจอร์ครับ เนี่ยที่เขาพาไปทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ ที่เวลาเรากินก๋วยเตี๋ยวถึงเราชอบชิงกันในน้ำซุปกันครับ วันนี้เราซื้อมาต้มจัดเลยครับ นี่ครับ แม่หม้อเรา การที่ว่าเราต้มล้าง คือเราล้างอย่างดีเลยนะ ล้างให้สะอาดเลย ยิ่งล้างสะอาดดีเท่าใด คือน้ำซุปมันจะมีความใสเท่านั้นนะครับ ยิ่งสะอาดยิ่งใสเนี่ย ถึงเราตั้งไว้แบบนี้เลย ได้ครับ แม่หม้อมับๆ คลอดกันให้ถึงใจไปเลย ถึงนี้ ไม่มีอะไรมากเลยครับ เกลืออย่างเดียวก่อนเลย อันดับแรก เกลือ คว่ำลงไปเลยครับ ซึ่งก็ตั้งทิ้งไว้แบบนี้เลย จนตาว่ามันเดือดปรุงปุดๆ ครับ ถ้ามีฟอง เจยฟองออก พยายามเจยฟองออกให้ได้มากที่สุดนะครับนะ มันจะทำให้น้ำซุปเรามีความใสนะครับนะ ซึ่งเราตั้งไว้แบบเนี้ย ต่อเดี๋ยวพอปรุง เราค่อยมาแลงครับผม อันนั้นนี่แหละไหมครับ นี่ขนาดเราลวกน้ำทิ้งไปน้ำเนี่ยครับ ซึ่งเรามาล้างน้ำเราอย่างความสะอาดอย่างดีเลย เห็นไหมครับ มันยังมีฟองเลยเห็นไหม ครับ ฟองเนี่ยนะครับ ฟองนี่คือฟองคราบเลือด คราบโดก คราบอะไรมาเนี่ย ยิ่งเป็นหัวข้อแบบนี้ครับ มันจะมีจำพวกฟอง จะมีจำพวกคราบเลือดเยอะครับ เพราะฉะนั้น เจยครับ เจยให้ได้มากที่สุดเลย ไม่ต้องกลัวครับ ว่ามันอีไม่มันอีไม่หรอย คือว่าไอ้นี่ครับ จะทำให้น้ำซุปเรามันไม่มีความใสนะ มันจะทำให้สีมันข้นครับ น้ำซุปไม่มีความใส เพราะว่าเราจะต้มแบบว่าน้ำใสครับ เราต้มแบบน้ำใส พริกแกงสูตรน้ำใสครับ เราจะไม่ให้น้ำมันข้นนะ ซึ่งเราพยายามเจยให้ได้มากที่สุดเลยครับ นี่ขนาดเราล้างสองสามน้ำ ต้มน้ำทิ้งไปน้ำหนึ่งกันแล้วครับ เพราะเห็นไหมครับ ฟองพี่ เราต้องเจยให้หมดเลยครับ ฟองนี้ถึงต่อเดี๋ยวเรามาตุ๋นครับ เหมือนเดิมครับ ตุ๋นไฟอ่อนครับ ตุ๋นไฟอ่อนประมาณชั่วโมงถึงชั่วโมง 1 ชั่วโมงครึ่ง เราจะตุ๋นไฟอ่อนเลยครับ เพื่อให้มันยังมีความอยู่ทรงนะ มันไม่ให้หลุดแบบว่าปลุยๆ หมดครับ การตุ๋นไฟอ่อนมันจะทำให้เนื้อของเราเนี่ยยังอยู่เป็นทรง ยังอยู่เป็นชิ้นอยู่ปานนั้นนะครับ แต่ว่ามีความนุ่มครับ เราจะตุ๋นไฟอ่อน ตุ๋นแบบว่าคือว่าเอาลิ้นดุนเลยครับ เพราะว่าไอ้หมูนี่คือว่าต้องให้เปื่อยนะ ถ้าว่าไม่เปื่อยคือไม่หรอยครับ ถึงเนี่ยเราเห็นไหม เราตุ๋นไฟอ่อน ปุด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 ไปแบบนี้เลย ประมาณ 1 ชั่วโมงถึง 1 ชั่วโมงครึ่งครับ ถึงต่อเดี๋ยว ถ้าว่าน้ำแห้งก็คือว่าสองน้ำสามน้ำก็เติมไปเลยครับ เติมไปจนได้ความนุ่มที่ตามที่เราต้องการนะ ถึงอันนี้เราค่อยมาใส่พริกแห้ง ใส่น้ำมะนาว ใส่ผัก ถึงเรามาทำการชิม นี่เราตั้งไว้แบบนี้เลย ยาวๆ เลยครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาแลกัน อันนั้นนี่แหละครับ สองน้ำสามน้ำครับ ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงเลยครับ เราตุ๋น ของหรอยมันคอยนานแต่เมื่อครับนี่ เราได้ความเปื่อยที่เหมาะสมแล้วนะ ถึงนี่มาเลยมา นี่ต้นหอมผักชี ถึงกาพริกสดนะ เราทุบให้พอแตกพอ ต้นหอมผักชีนี่คือว่าเราไม่ต้องซอยละเอียดนะ เราฝานเป็นบ้องยาวๆๆ ครับผม ใส่วำลงไปเลย ใส่ความลงไปเลย ถึงกันนี่ เหมือนเดิมครับ สูตรพริกแกงย่าง นี่พริกแกง เราพาไปเสียบไม้ย่างไว้ครับ ตอนนี้เราย่างมันดำๆ มันจะไม่กรอบก่อนนะ แต่พอเรายกออกมาตั้งไว้สักแป๊บครับ พอมันเย็นตัวมันจะกรอบครับ นี่เรายำ ยำใส่ไปเลยครับ ไอ้ยา นี่ครับ คือว่าเขาว่าสูตรพริกแกงย่าง จะเป็นต้มแซ่บก็ไม่ใช่ จะต้มยำน้ำใสก็ไม่ใช่ จะเป็นต้มเล้งก็ไม่ใช่นะครับนะ คือไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรกัน แต่ว่าเราทำด้วยความชอบอะครับ เราชอบวิธีการแบบนี้ เราก็เลยทำกินแบบนี้ครับผม ใช่ นี่เราใส่ไปพอประมาณนี้ก่อนนะ พอเราใส่ไปตั้งพริกแกงตั้งพริกสดครับ ถึงน้ำมะนาว ราดลงไปเลยครับ ไอ้ยา แต่นี่ครับ ของหรอยมันคอยนานครับ เพราะว่าเราต้องตุ๋นให้มันเปื่อยจริงๆ นะ ถ้าว่ามันไม่เปื่อยนี่คือว่าจะได้ง่ายไปเนี่ยว่ากินไม่ได้ครับ มันจะเหนียว ลองตุ๋นให้มันมีความนุ่มนะ เราใช้เวลาสักนิดครับ แต่ว่าคือรับรองผลลัพธ์ที่ออกมาคุ้มค่ากับเวลาแน่นอนครับ มันจะมีความนุ่มเห็นไหมครับ ไม่มีที่ว่าดูกกับเนื้อแยกกันไปคนละทิศคนละทาง ไม่มีครับ ยังคงเป็นชิ้นเป็นตรงอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าเราตุ๋นไฟอ่อนนะครับ ถึงนี้เราเพิ่มความหอมด้วยน้ำปลาสองรอบ หนึ่ง สอง ถึงนี้เราให้มันเดือดสักแป๊บ พอปรุงคลัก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 แป๊บเดียวก็เดี๋ยวเรามาทำการชิมครับผม อันนั้น โดยปรุงคลัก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 เลยครับผม นี่พร้อมชิมแล้ว มาทำการชิมกันเลยวะ ไอ้ยา นี่เลยครับ นี่ ไอ้ยา ยาครับ ไม่ต้องแรงเลยเรื่องความร้อน นี่มาเลยครับ เขาเรียกว่าอะไรอะ ต้มเล้งพริกแกงก็แล้วกันนะ ไอ้ยา นี่ครับ แรกคือว่าของหรอยมันคอยนาน เห็นไหมครับ น้ำซุปต้องมีความใสครับผม เพราะเราไม่ได้ต้มแบบน้ำต้มยำน้ำข้นนะ ชิมน้ำก่อน ดีเด้อ นี่เลยครับ ความนุ่ม ไอ้ยา ช้อนกว้างลงไปเลย นี่อะไรครับ เนื้อเพครับ ไม่ใช่มีแต่ดูก เห็นไหมครับผม มันสุกดึง ไอ้นี่ ล้วนนี่ร้อยแต่เตือนเลย ต้มเล้งพริกแกงย่าง ทำการชิมครับผม มันได้เหรอวะ